ข้างบนก็มีนกแร้งสัตว์นรกที่เป็นนกเนี่ยคอยลุมทึงลุมจิกอยู่ข้างล่างก็มีเจ้าหน้าที่ถือหอกถือเหลากระทุ้งกระทุ้งปีนขึ้นไปก็อาบเลือดหมดเลยนะอาบเลือดอยู่นะ แถมปีนขึ้นไปขึ้นไปยังไปคุ้นๆหน้ากันที่บนต้นไม้นะอ้าวมาได้ไงคุ้นๆหน้านะ อ้าวจำไม่ได้เหรอที่ศูนย์สองไงที่ยุพุทธคงไม่ใช่งั้นนะพูดเล่นเฉยๆนะ ตรงนี้มีลำนำนะซึ่งก็เป็นคติเตือนใจก็ขออภัยเพราะว่านำมากล่าวหลายครั้งแต่พิจารณาดูว่าเป็นคติธรรมเป็นเครื่องเตือนจิตสกิจใจจะขอนำมากล่าวให้ฟังลำนำเมืองนรกนะท่านกล่าวไว้บอกว่า เห็นงิ้วงามหนามหนาหน้าหวาดหวั่น ขึ้นรถลันเรียงรายทั้งซ้ายขวา หมู่หญิงชายป่ายปีนจนตีนชา ทั่วกายาเปลือยเปล่าหนังเน่าพอง น้ำแหลมตำเนื้อหนังเลือดหลั่งไหล หมู่นอนชัยชอนทั่วตัวเป็นหนอง ร้องโหยหวนครวญคร่ำน้ำตานอง พี่เมื่อมองเมินหน้าไม่กล้าดู ฝูงแร้งกาจับกิ่งชิงกันจิก สันระริกหลั่งไหลในตาหู ตรงใต้ต้นคนคุมกุมหอกชู หมาวิ่งกรูเข้ากัดผู้พลัดลง ถูกหอกแทงแรงถอยเลือดย้อยหยด เอวเคล็ดคดลำเค็นคอเป็นผง เร่งมือตีนปีนขึ้นหัวมึนงง หอกสวนส่งเสียบตนกลโสกี ลอบคบชู้คู่เขาเมาตัณหา ไม่รักษาศีล สัตว์หน้าบัดสี คิดนอกใจไฟเสน่ห์ประเวณี วายชีวีปีนงิ้วริ้วรอยลาย ควรซื่อสัตย์ต่อกันมั่นในรัก สงวนศักดิ์ศรีตัวกลัวเสียหาย ผิดเมียผัวชั่วช้าหน้าอับอายทั้งหญิงชายยับยั้งระวังตน ก็เป็นลำนำ ก็ฝากไว้เป็นคติเตือนใจก็ชัดเจนนะทุกอย่างก็เป็นเหมือนลำนำนั่นแหละ แล้วก็ไปทำอะไรอะไรมาก็เป็นอย่างนั้นนะเมื่อคตินิมิตปรากฏภาพอันเป็นสัญลักษณ์ต้นไม้มาปรากฏดับปุ๊บก็จะไปนู่นแหละเข้าแถวเรียงคิวที่จะรอปีนอยู่นั่นนะนะเยอะแยะเต็มหมดเลยไปเรียงคิวเข้าแถวอยู่ หรือถ้ากรรมจัดสรรกรรมจำแนกว่าจะต้องไปเป็นสัตว์เดรัจฉานเนี่ยภาพป่าเขาลำเนาไพรห้วยหนองคลองบึงแม่น้ำลำคลองก็จะมาปรากฏให้เห็นเป็นอาหารของใจ ให้จิตรับเป็นอารมณ์ภาพแม่น้ำป่าเขาทุ่งหญ้าดับปุ๊บก็จะไปเป็นสัตว์เดรัจฉานเช่นวัวควายเป็นต้นนะ หรือถ้าจะไปเกิดเป็นมนุษย์ในเมืองมนุษย์เนี่ยภาพอันเป็นสัญลักษณ์ของเมืองมนุษย์ก็จะมาปรากฏให้เห็นเช่นเห็นเป็นอาคารบ้านเรือนเห็นผู้คน เห็นครรภ์ของมารดาหรือเห็นเป็นม่านสีแดงเรื่อยๆเหมือนกับน้ำล้างเนื้อดับปุ๊บก็จะไปเกิดในเมืองมนุษย์นะ ทีนี้ถ้าจะไปเกิดเป็นเทวดานะบนชั้นสวรรค์เนี่ย ภาพอันเป็นสัญลักษณ์ของเมืองสวรรค์ก็จะมาปรากฏให้เห็นนะเช่นสวนดอกไม้อันน่ารื่นรมย์ นะวิมานอันเป็นทิพย์นะเห็นเทวดาเห็นเครื่องทรงของเทวดาเห็นราชรถเป็นต้นนะ พอคตินิมิตอย่างนี้มาปรากฏจิตรับเป็นอารมณ์จิตยึดหน่วงเป็นอารมณ์ดับปุ๊บก็ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นใดชั้นหนึ่งตามแรงบุญอีกครั้งหนึ่งนะ ตรงนี้ท่านก็มีลำนำเทวภูมิเหมือนกันก็จะมากล่าวไว้เป็นแง่คิดสกิดสกิดใจเช่นเดียวกันนะท่านกล่าวไว้บอกว่า วิมานทองผ่องใสรุ่งไพโรจน์ งามช่วงโชติชัชวาลไพศาลสี ดุจสายฟ้าจ้ากระจ่างกลางเมคี เทพผู้มีฤทธามาครอบครอง พิษรูปเพียงพระรามงามสง่า ทรงภูษาสดสีไม่มีหมอง เครื่องประดับนับไม่ถ้วนล้วนเพชรทอง อับสรร้องร่ายรำร่วมบำเรอ ทุกวันคืนชื่นชมทิพย์สมบัติ โสมนัสสนุกสุขเสมอ วิมานหมู่ดูเกลื่อนพวกเพื่อนเกลอ ไม่เคยเจอทุกใจไร้กังวล ชาติก่อนล้วนเป็นพระ เลิกละชั่ว คิดบวชตัวจนตายหมายมรรคผล มีศรัทธากล้าแกร่งแข็งทุกคน ภาคเพียรจนสมใจได้โสดา บุญบันดาลดลสวงล่วงเศร้าโศก มาสู่โลกสวรรค์แสนหรรษา ปลื้มปรีเปรมเกษมสุขทุกเวลา มีนางฟ้าเฝ้าแหนแสนอนงไม่ธรรมดานะ มีนางฟ้าเฝ้าแหนตั้งแสนอนงนะ หลายคนก็ปรารถนาอยู่เหมือนกันนะ ก็ชัดเจนเหมือนกันนะว่าไปทำอะไรอะไรมานี่คือคตินิมิตนะที่จะมาปรากฏเป็นอาหารของใจให้จิตรับเป็นอารมณ์ในช่วงจิตดวงสุดท้ายช่วงมโนทวารคือกรรมกรรมนิมิตและคตินิมิต ทีนี้ภพภูมิที่สัตว์โลกจะไปเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยในทางพระพุทธศาสนาท่านแสดงไว้บอกว่ามีอยู่ทั้งหมดสามสิบเอ็ดภพภูมิด้วยกันนะ ทางสายที่หนึ่งก็คือปายบายภูมิทั้งสี่ นะไปด้วยอำนาจของโลภะโทสะโมหะเป็นผู้นำไป คือโลภะนำให้ไปเกิดเป็นเปรตกับอสุรกาย โลภะนะนะความกระหายอยากเนี่ยนำให้ไปเกิดเป็นเปรตกับอสุรกายโทสะนำให้ไปตกนรกและโมหะนำให้ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน นี่คือทางสายที่หนึ่งปายบายภูมิทั้งสี่ด้วยอำนาจของโลภะโทสะโมหะเป็นผู้นำไปเป็นเชื้อเป็นแรงส่งเป็นเชื้อเพลิงนะเป็นพลังงาน ทางสายที่สองก็คือทางไปมนุษยภูมิไปด้วยอำนาจของศีลห้าเบญจศีลเบญจธรรมนี่แหละเพราะว่าศีลเป็นพื้นฐานของความเป็นมนุษย์เบญจศีลเบญจธรรม ทางสายที่สามทางไปสวรรค์ไปด้วยอำนาจของมหากุศลจิตแปดดวงเป็นผู้นำไปเกี่ยวกับการสร้างทานมหากุศลสาธารณประโยชน์ต่างๆเกี่ยวกับการทำบุญนะ นะสร้างโบสถ์สร้างบ่อน้ำสร้างโรงพยาบาลนะสร้างสิ่งต่างๆนะจะมีลักษณะของจิตเกิดขึ้นอยู่แปดดวงด้วยกัน นะซึ่งทานหรือมหากุศลจิตอย่างเงี้ยจะนำให้ไปสู่สวรรค์หรือเป็นเทวดา ทางสายที่สี่ทางไปพรหมโลกนะก็ไปด้วยอำนาจของสมาธิที่จนถึงอัปปนาสมาธิได้แก่ผู้ที่ฝึกจิตนิ่งจนถึงได้ฌาน ถ้าฌานไม่เสื่อมก็จะไปเกิดบนพรหมโลกชั้นใดชั้นหนึ่งตามกำลังของฌานอีกทีหนึ่งนะแต่ก็มีข้อแม้ว่าถ้าฌานไม่เสื่อมถ้าฌานเสื่อมก็รับประกันอะไรไม่ได้อีกเหมือนกันก็ไปอบายภูมิได้เหมือนกันนะ ทีนี้สิ่งที่จะนำเสนอก็คือผู้ที่เจริญสติปัฏฐานปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยสติจะมาช่วยเราได้ยังไงในช่วงจิตดวงสุดท้ายจิตก่อนจะดับนะ ก็มาช่วยได้จริงๆนะจะมาช่วยได้ในช่วงที่กรรมกรรมนิมิตและคตินิมิต สติที่เราฝึกไว้ดีแล้วนะจะวิ่งเข้ามาประคองจิตสติจะกำหนดทุกอย่างตามความเป็นจริงในปัจจุบันขณะที่เป็นอารมณ์ของจิตเป็นขณะแห่งความรู้สึกหนึ่งๆมีอะไรเกิดขึ้นในดวงจิตในวิถีจิตเนี่ยสติก็จะเข้ามากำหนดเพราะเราเคยฝึกไว้อย่างช่ำชองเชี่ยวชาญชำนาญอยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยพูดไว้ตั้งแต่วันต้นว่าฝึกที่จะกำหนดรู้วาระจิตของตัวเองให้บ่อยเข้าบ่อยเข้าปฏิกิริยาตอบสนองอยู่กับจิตผู้รู้ นะอยู่กับผู้รู้อารมณ์นะเราจะไม่ได้ไปสนใจกับสิ่งที่ถูกรู้มากจนเกินไป พอฝึกไปฝึกไปจนชำนาญแล้วเนี่ยพอจิตดวงสุดท้ายใกล้ๆจะดับนะ พอมีกรรมเกิดขึ้นความสุนึกคิดที่ระลึกย้อนไปในสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่ไม่ว่าจะเป็นกุศลจิตก็ตามอกุศลจิตก็ตามสติกำหนดปั๊บทันทีเลยนะสติเป็นกุศลเป็นเครื่องกั้นนะพอกรรมนิมิตภาพที่ไม่ดีไม่งามมาปรากฏก็ตามภาพอะไรมาปรากฏก็ตามกำหนดปั๊บทันทีเลยนะสติก็เข้ามาประกอบ หรือคตินิมิตอย่างใดหนึ่งปรากฏเกิดขึ้นมาสติก็กำหนดปั๊บทันทีเลยสติเป็นกุศลนะ เมื่อมีความรู้สึกชนิดใดชนิดหนึ่งสิ่งชนิดใดชนิดหนึ่งมาปรากฏแล้วเนี่ย ถ้าในภาคธรรมดาถ้าสติปัฏฐานยังไม่เกิดก็จะเป็นไปตามกรรมเป็นไปตามกรรมจัดสรรกรรมจำแนกที่เขาบอกลบคูณหารมาแต่ถ้าสติปัฏฐานเกิดขึ้นแล้วเนี่ยจะไปสู่ที่ดีอย่างเดียวนะเพราะว่าสติมากำหนดปั๊บแล้วเนี่ย จิตดวงที่สติมากำหนดแล้วเนี่ยโลภะโทสะโมหะจะเข้าไม่ได้แล้วดวงต่อไปจะเข้าไม่ได้นะ สติก็เข้ามากั้นปุ๊บนะโลภะโทสะโมหะวิ่งเข้ามาชนกึกเลยจิตดวงที่จะสืบเนื่องต่อไปในการเวียนวนเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนะจิตดวงที่ไปเนี่ยก็ปราศจากโลภะโทสะโมหะเป็นจิตที่ผ่องใสไปนะเพราะเมื่อสติมากำหนดแล้วเนี่ยโลภะนำให้ไปเกิดเป็นเปรตกับอสุรกายโทสะนำให้ไปตกนรกและโมหะนำให้ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน พอสติเข้ามากำหนดปั๊บสติเป็นเครื่องกั้นโลภะโทสะโมหะวิ่งเข้ามาชนอบายภูมิปิดเห็นเห็นเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มมาบล็อกขณะต่อขณะวินาทีต่อวินาทีมาช่วยประคองจิตรักษาจิตในช่วงจิตดวงสุดท้าย แต่อย่างที่กล่าวนะในข้อแม้ที่นี้คือตั้งต้องได้ตั้งแต่ญาณที่สองเป็นต้นไป สติจะวิ่งเข้ามาประคองจิตมากำหนดได้ทันในช่วงจิตดวงสุดท้ายวินาทีต่อวินาทีแต่ถ้ายังไม่ถึงตรงนี้แล้วนะสติอาจจะมาช้าไปหน่อยมาไม่ทันจิตดับไปก่อนโมหะจะเข้า ก่อนจะตายก็จะกระเบกระเบ้อทะเลทะล่าเอออาเบอเบอซึมเหม่อลอยอยู่ก็เป็นได้นะเพราะนั้นคือมันฝึกเจริญสติปัฏฐานไปเรื่อยๆจนมีความเชี่ยวชาญชำนาญเป็นอัตโนมัติจนมีความรู้สึกว่าไม่ลำบากเลยในการที่จะมีสติมารับรู้ขณะแห่งความรู้สึกหนึ่งหนึ่งในรายวินาทีหนึ่งหนึ่ง ถ้าฝึกไปจะมีความรู้สึกว่าเป็นภาระเป็นความพยายามต้องใช้ความพยายามมากในการที่จะกำหนดรู้เท่าทันความคิดความรู้สึกเนี่ยอย่างนั้นก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะ ทีนี้แต่เท่าเท่าที่สอบอารมณ์มาแล้วก็หลายๆท่านที่ปฏิบัติมาเนี่ยวันที่แปดที่เก้าแล้วเนี่ย ส่วนมากก็คือเป็นเครื่องรับประกันได้อย่างหนึ่งว่าสตินะจะวิ่งเข้ามาประคองจิตได้ในช่วงจิตดวงสุดท้ายนะจะวิ่งเข้ามาประคองจิตรักษาจิตนะก็สามารถที่จะปิดอบายภูมิได้แล้วเป็นส่วนใหญ่ในช่วงนี้นะ ประตูอบายนะปิดแต่หน้าต่างยังเปิดอยู่นะ ประตูนะปิดเรียบร้อยแล้วนะแทบจะทุกท่านเลยแต่หน้าต่างยังเปิดอยู่เพราะนั้นคือยังประมาทมองไม่ได้ก็คือมันเจริญสติปัฏฐานเรื่อยไปเรื่อยไปนะ แล้วอานุภาพของสติที่มากำหนดรู้จิตใกล้ๆจะดับนะสติวิ่งเข้ามาประกอบนะจิตดวงที่ไปเป็นจิตที่ผ่องใสวิสุทธิ ถ้าไปเกิดในภพภูมิที่ดีนะท่านเรียกว่าจะประกอบด้วยไตรเหตุอโลภะอโทสะอโมหะไม่ติดไปจิตที่ผ่องใสจะเป็นติกขบุคคลหรือติเหกบุคคลนะถ้าไปเกิดเป็นมนุษย์นะนะก็คือจะได้คุณสมบัติพิเศษกว่ามนุษย์ธรรมดาทั่วๆไป ติกขบุคคลก็คือรูปสวยรวยทรัพย์ไม่อับปัญญาสมบูรณ์แบบของมนุษย์สมบัติอันในใครพึงปรารถนา ปรารถนานะหลายท่านก็ปรารถนาอยู่ ถ้ารูปสวยนะรวยทรัพย์เนี่ยแต่เออติงตองเนี่ยคงไม่ไหวเหมือนกันนะเอออะไรเงี้ยเบอเบออยู่ เออติงตองก็ไม่เอานะหรือบางทีก็ปัญญาก็ดีดีนะเรียนเก่งฉลาดเฉลียวเชี่ยวชาญนะ รวยก็รวยรวยนะแต่ว่ารูปร่างหน้าตาดูไม่ได้เลยอย่างนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะหลายคนก็ไม่ปรารถนาเพราะนั้นด้วยอำนาจของสติที่มากำหนดเนี่ยจิตจะผ่องใสถ้าไปเกิดเป็นมนุษย์ก็จะเกิดเป็นติกขบุคคลผู้ประกอบด้วยไตรเหตุคือรูปสวยรวยทรัพย์ไม่อับปัญญาสมุนแบบของมนุษย์สมบัติอันในใครพึงปรารถนา แล้วติกขบุคคลนี้แหละผู้ที่ประกอบด้วยไตรเหตุนี้แหละ ที่จะขึ้นสู่มรรคผลนิพพานได้ในชาตินั้นๆนะเพราะมีปัญญาสัมปยุตนะส่วนผู้ที่เป็นทวิเหบุคคลหรือมันทบุคคลเนี่ยโอกาสเนี่ยน้อยมากในคัมภีร์ที่เคยไปศึกษาดูเนี่ยมีน้อยมากที่จะเข้าสู่มรรคผลนิพพานได้ส่วนมากจะเป็นติกขบุคคลหรือผู้ที่ประกอบด้วยไตรเหตุทั้งหมดเลย นะ เพราะฉะนั้นคือ แท้จริงแล้วเนี่ยเรื่องนี้ก็ไม่อยากจะกล่าวละเอียดเท่าไหร่ บางทีครูบาอาจารย์ผู้ที่มีความชำนาญในการสอนเนี่ยพอโยคีมา ฝากตัวเป็นลูกศิษย์มารับกรรมฐานเนี่ยท่านรู้ได้ได้ทันทีเลยว่าคนนี้เนี่ยขึ้นมรรคผลนิพพานได้ในชาติปัจจุบันหรือเปล่า มองออกเลยนะมองออกเลยแล้วที่วิธีการสอนท่านนะท่านก็จะได้สอนให้ถูกต้อง ถ้าคนไหนมีความพร้อมเพียงเหมาะสมท่านก็จะสอนได้อีกแบบหนึ่งแต่ถ้าคนไหนท่านดูแล้วเนี่ยชาตินี้ยังขึ้นไม่ได้ท่านก็จะมีวิธีสอนอีกแบบหนึ่งนะแต่ตอนนี้ไม่เท่าไหร่นะเราก็ตั้งใจปฏิบัติไปก็แล้วกันนะ นี่คืออานุภาพของสติแล้วก็เรื่องราวต่างๆที่พูดมาตั้งแต่ตอนต้น อย่างน้อยเบื้องต้นคือตัดวงจรของปฏิจจสมุปบาทภพชาติก็จะได้สั้นเข้าสั้นเข้าวงจรโดนตัดไปทีละขณะวงจรภายในวงจรเล็กๆวงจรขณะแห่งความรู้สึกเนี่ยนะ แล้วก็คือตัดวัฏฏะสามกิเลสกรรมวิบากตัดที่กิเลสเมื่อกิเลสโดนตัดกรรมก็ไม่มีวิบากก็จะหมดไปถ้าเรียกว่าเป็นกิริยาว่างขณะหนึ่งนะแล้วก็ตัดภพตัดชาติทีละเจ็ดในการตั้งสติกำหนดอารมณ์ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งภพชาติก็จะสั้นเข้าสั้นเข้านะแล้วอย่างที่กล่าวสติกำหนดแนบแน่นดีก่อนจะตายจิตดวงสุดท้ายสติก็จะวิ่งเข้ามาประคองจิตให้จิตมีความตั้งมั่นนะไม่ซัดสายโมหะไม่เข้าจะได้ไม่ต้องไปหลงไหลทำการกิริยาสามารถที่จะปิดอบายภูมิได้ถ้ายังไม่สามารถที่จะขึ้นสู่มรรคผลนิพพานได้นะก็ปิดอบายภูมิก่อนแล้วก็ไปสร้างต่อไปปฏิบัติต่อในชาติต่อไปก็มีคุณค่าอย่างมหาศาลนะวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลานะในการ มาชี้แจงอานุภาพและคุณค่าของสติปัฏฐานที่เรากำลังฝึกปฏิบัติกันอยู่ นะเราก็จะได้ไปหมั่นฝึก หมั่นฝึกมีสติกำหนดรู้ตามดูตามรู้ตามกำหนดปัจจุบันอารมณ์อาการของกายอาการของจิตกายเวทนาจิตธรรมทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ค่อยๆฝึกไปมันฝึกไปเรื่อยๆมันฝึกไปเรื่อยๆไม่ต้องไปหวังอย่างอื่นเพราะช่วงนี้กำลังมาเจริญสติให้สติมีความคล่องตัวมีความชำนาญว่องไวรวดเร็วโดยเฉพาะเท่าทันรู้เท่าทันวาระจิตของตัวเอง รู้เท่าทันขณะแห่งความรู้สึกหนึ่งๆความรู้สึกของเราเองที่เกิดขึ้นแต่ละขณะจิตแต่ละดวงแต่ละดวงเนี่ยความรู้สึกชนิดไหนปรากฏเกิดขึ้นมาก็หมั่นดูหมั่นรู้อยู่ แล้วเราเป็นคนทำเนี่ยให้เรามาดูความรู้สึกของเราเองเนี่ยมันจะไปยากอะไรใช่ไหม ไม่ใช่ความรู้สึกของคนอื่นไม่ใช่วาระจิตของคนอื่นแต่เป็นวาระจิตของเราเองเนี่ย แต่ส่วนมากเนี่ยเราก็ขาดความใส่ใจเท่านั้นเอง ถ้าเราใส่ใจสักนิดนึงโยนิโสมนสิการมนสิการนิดนึงใส่ใจสนใจที่จะดูอีกนิดนึงก็ไม่ยากนะทุกคนทำได้อยู่แล้วเพราะเป็นความรู้สึกของตัวเองนะแล้วก็มันทำอย่างนี้มันทำอย่างนี้ไปจนสติเกาะปั๊บนะ จิตเราจะดิ้นไปทางไหนจะมีความรู้สึกชนิดไหนโผล่ขึ้นมาปรากฏขึ้นมาก็ปั๊บปั๊บทันทีเลยจนเป็นอัตโนมัตินะ จนรู้สึกว่าไม่มีความลำบากเลยไม่เป็นภาระเลยที่จะมีจิตมาคุ้มครองจิตมีสติมาเป็นพี่เลี้ยงจิต ถ้าอย่างนี้รับประกันได้แน่ๆทั้งประตูทั้งหน้าต่างก็จะปิดแถมลงล็อกอีกต่างหากใส่กุญแจเรียบร้อยเลยนะโอกาสไม่มีแล้วนะ เอาล่ะก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลานะในการแสดงธรรมในวันนี้ ก็ขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้
อาจารย์ขอถามข้อหนึ่งได้
อ้าวได้ได้
ที่ว่าจิตที่บอกว่าเราดับไปแล้วแล้วมันจะไปเกิด แล้วอย่างที่เขาว่าวิญญาณเล่ร่อนที่แบบตายโหงแบบไปเกิดไม่ได้อันนี้ก็ไม่จริงสิ
อ๋อแท้จริงแล้วเนี่ยจะมีคำกล่าวว่าสัมภเวสี คำว่าสัมภเวสีในความหมายที่แท้จริงก็คือผู้ที่ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารเป็นสัมภเวสีทั้งหมดเลย ยังต้องแสวงหาที่เกิดนะเพราะฉะนั้นคือตั้งแต่อนาคามีลงมาเป็นสัมภเวสีทั้งหมด ผู้ที่ไม่ใช่สัมภเวสีก็คือมีพระอรหันต์ประเภทเดียวผู้ที่ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนั่นแหละคือสัมภเวสีต้องแสวงหาที่เกิดอยู่ ทีนี้ในความเป็นจริงเนี่ยพอดับปุ๊บจะต้องเกิดปั๊บภพภูมิจะต้องมีที่รองรับ เพียงแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นที่เป็นเหมือนวิญญาณล่องลอยเนี่ยแท้จริงเขาไปเกิดเรียบร้อยแล้วเป็นภพหนึ่งภูมิหนึ่งแต่ว่าลักษณะทางชีวภาพทางรูปแบบกายเขาเป็นปรกายเป็นกายละเอียดอย่างนั้นเอง เขาไม่มีมวลสารแท่งก้อนไม่ใช่กายหยาบเหมือนมนุษย์แล้วเขาสามารถที่จะเป็นพลังงานที่เคลื่อนตัวไปไหนต่อไหนมาได้ เราคนไทยก็เลยไปเข้าใจว่าเป็นวิญญาณล่องลอยยังไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดแท้จริงเกิดแล้ว เป็นภพหนึ่งภูมิหนึ่งอาจจะเป็นเทพก็ได้เทวดาชั้นต้นก็ได้หรืออาจจะเป็นพวก อบายภูมิก็ได้นะ ไปเกิดแล้วเรียบร้อยนะแต่ว่าลักษณะของกายเขาเป็นอย่างนั้นเองแล้วก็เป็นพลังงานที่เคลื่อนตัวไปไหนตอนไหนมาได้ มีอะไรใครถามอีกไหมถ้างั้นนะนะเสริมเสริมกันไป อืมเอาถ้างั้นก็พอแค่นี้เนาะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะในการที่จะ ได้เพียรย่างเพียรเหยียบในการประพฤติปฏิบัติต่อไปเราก็จะได้ประสบความสำเร็จตามที่แต่ละคนมุ่งหวังไว้นะก็ขอเจริญพรนะ เช่นเดิมเนาะเดี๋ยวนั่งสมาธิรวมกันนะ วันนี้เอาสักสิบนาทีก็ได้นะประมาณสิบนาทีก็แล้วกันสิบนาที หน้าที่ไม่เกร็งผ่อนคลาย ทีนี้การทำงานการปฏิบัติ ก็จะใช้องค์ธรรมะสามองค์ใหญ่ๆเป็นเครื่องทำงาน สติก็เป็นเครื่องระลึก ระลึกรู้ สัมปชัญญะก็เป็นการรู้ลักษณะของสิ่งที่ระลึก สัมปชัญญะคือปัญญา เป็นการรู้ลักษณะ ของสิ่งที่เรากำลังระลึกอยู่ สมาธิก็คือความตั้งมั่นขณะหนึ่ง ความตั้งมั่นของจิต ความรักษาใจมั่น ความตั้งมั่นของจิตที่เป็นสัมมาสมาธิก็คือ ไม่ให้จิตไหลไปตามอารมณ์ ไม่ให้จิตไหลไปตามสิ่งที่เกิดขึ้น สมาธิจะมีหน้าที่รักษาให้จิตตั้งมั่น ไม่ไหลไปตามอารมณ์ สติก็มีหน้าที่ระลึก สัมปชัญญะรู้ลักษณะของสิ่งที่ระลึก สมาธิก็คือ ตั้งมั่น จิตตั้งมั่นไม่ไหลไปตามอารมณ์ เราก็จะใช้ธรรมะสามองค์เนี่ยเป็นเครื่องกำหนด ใช้เวลาประมาณสิบนาทีกันแล้วกันนะ